ไม่ได้ร่ำรวย
ตลอดปีและตลอดไปตลอดกาลนาน
ไม่ใส่ซี
ขอบคุณ
ไปมา
เอวาด้วยผูกแขนตายายด้วย เป็นแล้วได้เริ่มเป็นแล้วได้ตาจะผูกให้ผูกให้ตาก่อน
เป็นแล้วได้เราเก่งแล้วโตแล้วค่ะ
เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว เออโอ้
จังเลยอ่ะ
อืม
อ่ะจะเสร็จ
ทำดีๆลูกทำดีๆลูก
ตั้งใจเอวาตั้งใจก่อน
เลยทำให้เสร็จทำให้สำเร็จ
ไปปีนก่อนไปปีนก่อนเลย
ตั้งใจ
เดี๋ยวแม่อุ้มจะผูก
โอนไลน์ค่ะ
นี่คือลุง
ไลน์ลุงไม่อยู่
หลังจากผูกมาทิพย์เลย
ผูกแล้วนะ
เราลูกกระจ้า
ค่ะลุงเดี๋ยวลุงกับมา
เหรอ
ผูกกับเรา
อยู่อีกสิบยี่สิบปี รอดูเมียบักคีนบักทิว
สิเป็นเลยาหรือเปล่า
โอ้ย
เอาเอามันไป
เอาเลย
ไปไปมันดู
เออโบจำได้
ไปอยู่
ไป
โอนให้ตาได้
แฟนดีค่ะ
โอนให้ตาเด้อเพราะว่ามันลายเลยเป็นเช็ค
ให้เราไปขึ้นเงินเอาบอก
ขึ้นมาเรา
เราเป็นเอาเช็คให้ปากเรา
เขียนเขียนเป็นรัก
เขียนเอาจากหลักให้เรา
ไปขึ้นเงินอะไรหมดเลย งามขนาด
เฮ็ดบอให้แต่เธอบอกติ้วให้ตาจะตี
แข็งแรง
จ้าจ้า
อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะจ๊ะ
เข้าใจไหมตา ตา ตาแก่แล้วตาก็อย่าเต้นเยอะนะตา โอเคไหมตา
ไปทำอะไรทำไปตาแก่แล้ว แน่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดลายขนาด
โอ้
หนาเวอะ
ซองเยอะมาก
วันเที่ยวยี่สิบบาทก็บอกว่าจะมาเล่นเกม
อันเจ้าอันเจ้า
เล่นทั้งคืนเลยวันนี้
อันเจ้า
สุขภาพมาที่หนึ่ง ร่ำรวยไว้ที่สอง มีกินมีใช้ที่สองเออ
อย่าอย่าให้มันรวยเพราะว่ามันเป็น รวยไม่ได้ดอก
รวยไม่ได้แล้ว
มันต้องดูแลพ่อแม่มันต้องดูแลไอ้น้อง
เออไป
มันรวยไม่ได้ดอก
ออนไลน์ได้ออนไลน์ได้
มีเช็คอย่างเดียวเลยเหรอ
เช็คเช็คเช็คเอาขึ้นเป็นบมนอยังขึ้นลายเด้
ขอบคุณที่สละเวลา ดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน แทนที่จะได้ใช้ชีวิตดูแล
ทำอะไรใส่ใส่ชีวิตแบบอยู่แต่ดูแลครอบครัว เอาหมดพี่น้อง
ไปเฮ็ดง่ายไปก็บ่ได้รู้สึกว่าเป็นห่วงนะเพราะว่าดูแลพ่อแม่เต็มที่แล้วก็สัญญาว่าสิ
สุขภาพร่างกาย
ซัพพอร์ตคือกัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ไม่ โอนระบบโอนระบบโอนโทรศัพท์มาระบบโอนระบบ
ขอบคุณเลย
แต่ทุกคนยังอยู่ตรงนี้ในวันนี้เอาประสบความ
แน่
ผูกแขนที่ว่า
เอ๊ะขอยืมผมหน่อย
สัญญาว่าที่บอก
ดึงผมออกมาให้หน่อย
และ รัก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 อย่าผ่านมาก็ผ่านไป
เมื่อวันนี้
อย่าผ่านมาก็ผ่านไปแล้วเนาะเออ
เอาล่ะฝาก
สำนีมันนี่ก็
บ่เคยลืม
อยู่สำนีแล้ว
บ่เคยลืมเลยครับ
ผูกมาคำคูณเก็บจะได้ใครจะมีสุขสวัสดี เอ่อปี หกเก้าเอ่อให้มีแต่ความ สุขตลอดปีตลอดไปนะ เรียนเก่งๆนะ เอา
เอาไว้
เอาเลย
ออมสินนะลูก
เอาเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน
เออมา ทีเที่ยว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 
เดียว
ถูกได้ไหมนี่
แกะคืนมา
เอาไอ้แบบนี้
ยูอยากให้นะ
เออ
เจ็ดซึ่งมัน
สวัสดีเด้อปีหกเก้าละตั้งใจนะ เพิ่นบอกกับฟัง เพราะว่าใหญ่แล้วสิไปเฮ็ดคือเล็กน้อยบ่ได้เลย
ก็ลืมเอาแนวประทับ ฝ่ามือฝ่าเท้าให้
สังคม
พ่อเมเห็นนะให้ขึ้นเฮือลงบิ่มมัน
สิไปเฮ็ด
ลืมสั่งไว้
เล่นห่วงเป็นได้เอ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่เลยไปปีนึง
ฝ่ามือฝ่าเท้าไป
ทิวเด้ทิวเด้มานี่เนาะ
พ่อเมเห็นนะ เขียนมั่งมีสีสุขร่ำรวยนะ
อาทินเสื้อทินมันมันห่มบ่ห่มแขนใหญ่ขึ้นใหญ่ ส้มบ่ห่มทำเลย
เป็นไง
แขนอันนี้ใส่เส้นค่ะไม่เอาให้โคนะ เอาเส้นยาว
นี่นี่เส้นยาวนี่คุณตา
ไม่ห่มด้วยเลย ไหน บ่ได้เด้
ได้เข่าได้ทีเข่าเอาจับมัน
นี่นะครับเอาพร
เข่าพ่อ
แบบว่าเออมือกันหนึ่งก็ เออ
อ่ะฮะคนนี้ดีกว่าเขาให้คนนี้ดีกว่าเขากำลังเรียนรู้ อ่าสวัสดีเด้อเจ็บจะได้ใครจะมี ในพิธีปีใหม่ปี เก่า เปลี่ยนแปลง คนเฮาคือกันหมดทำเลย คนอื่นบอกของผมบ่อยาก บ่อยากพอใจ
อืม
แต่ คนอื่นบอกนะครับเปลี่ยนทัศนคติใหม่
อืมคนบอกคนหักคนแพ้
ถ้าว่าเขาบ่พอใจเลย เขาจะบ่พอใจเรื่อยๆเพราะว่าเขาว่าว่าเป็ดเราเลยงูเอ๊ะ บ่อยากฟังเมื่อเขาปฏิเสธคนเรื่อยๆแบบนี้เลย เขากำลังกินเขา แล้วลูกบอก อย่าว่าเวลากินเขา อย่ากินแล้วเรียบร้อย มาเลยเอาเว้ากัน
ไปแล้วเมื่อเอาพอได้ขนาด
ว้าวนี่
ในหลังโทรทัศน์
ตา
มันก็จะรู้
ตา
รู้นะ
เขาสิบอกว่า
มูลอยู่
ตากำลังกินแมงวัน
บ่เป็นหยังดอก
อยู่ในเข้ามัน
ใส่มัน
นี่ แต่ว่ากินเข้าไปแล้วมันพลาด บางทีก็เออเขาก็เปิดใจรับเขากำลังสิเว่าว่าโอ้ซัก เนี่ยอย่าว่าเวลากินเข้าบางทีมันก็เขาอาจจะบอก ตากำลังใน กินข้าวในช้อนน่ะมันมีแมลงวัน บัดแล้วมันจะให้เขาอีกบัดนี้คือบ่บอกว่ะนี่คือกันน่ะบัดบัดเกิดอุบัติเหตุกันนั่นนู่นน่ะอุ้มคือบ่บอกแอนคือบ่บอกนายบ่บอก เด้อเออเอาเป็นยังบัดนี้
แกะมันแกะ
โอ้ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะคะ โบนัสจาก KPP
โอ้โห
โอ้ว้าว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 
โอ้ โอ้ โอ้
ตาก็ได้คือกัน
ทำการ
เออ
ขอบคุณ KPP
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาไปใส่
ขอบคุณ
เอาไปใส่นี่เร็ว
เมื่อกี้ที่เขาให้มัน
ไม่ว่า เอาไปใส่สมุนหนูเร็ว
ไอ้มันนี่ผิดหวัง ผิดหวัง นะอุ้มอุ้มใส่มาอีกนะสองร้อยไม่ผิดหวัง ทีนผิดหวังอยู่ป่ะทีน เออ ทีนได้เท่าไหร่ทีน ทีนได้จักบาท เออ
นี่มันเจตาให้
เออ
เร็วเต็ม
แต่แต่สิเก็บบ่เก็บ
แอลสองคนกับพันหนึ่งมันบอก
สามร้อย
ตายไปสิบบาท
อ๋อ
อันนี้ของไอ้เลิศ
ตาละ
เออ
ของไอ้เลิศ
ได้กี่ร้อยรีบมองต้องดูกัน
ได้สามร้อยเหรอ
ว้าวล่ะ
สามร้อยเหรอ
เอาตาเต็มเลย
เอ้ย เอวาได้กี่บาท เอวาได้กี่บาท เอ้ย
ตาเติมให้
เออ แม่ ทิวทิวทิวเบังลานเป็นตัวอย่างทิว
กับยายเนี่ย
ทิว ทิว
เร็วๆเอาไปหยอดกับ
เอาไปยายก็พอไอ้หน้าเอาไปได้เต็มสมุน
ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะหรือยัง
แน่
เอาไปหยอดอะไร หยอดกระปุก โอเค
เออ
เจ็ด
เจ็ด เจ็ด
โบนัสครับทำงานหนักทั้ง
โบนัส เออ
ครับ
ได้โบนัสครับไอ้อ้วนอ่ะ
เซิร์ฟแบบนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หมดรอบ
นับแจกหมด
เจ็ดเออ
ได้ห้าร้อย
โอ้ย
นบเอาเงินไว้เด้อ นบเอาเงินก่อนเด้อ
เอา นกเอาเงิน
โบโบไทยที่เป็นนกเอาเงิน
เอา
เอานะ
เยี่ยมเอา
โบนัส
เอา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 
เอาดูมาวันดู
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
พี่ทีมาเอาโบนัสให้
ปีใหม่เอาไว้ไปต่อยอด เอาไว้ไปต่อยอด
คิดพี่เลย
ให้แล้วได้แล้ว พี่โบฉีกดิพี่โบได้เท่าไหร่ แอดมินเนี่ย
ที่ว่า
หนึ่งร้อยอย่าให้คือบุกทิวเดโบ
เมื่อกี้นี้เราให้จะให้ซึ่งเราให้ยังอะไรให้ผิดหวัง
ห้าร้อยเดี๋ยวจะว่า
คนไทยผิดหวัง
ยายก็เพิ่มมาเป็นห้าร้อย
โอ้
คนคนอื่น
ขอบคุณค่ะ ที่ไหนได้
คนอื่นคนอื่นให้ซึ้งใจแกะซองมา
ผิดหวังให้
หวานเจี๊ยบมาเลย
พอได้หวังทีเว้ย
เมื่อย ตาเนี่ยนะ
ตายวิ่งหมูกันไม่แล้วไม่แล้ว
อ้าวยาย ทำไมคนตกไม่ถูกมายาย
ครบหมดแล้ว
เนาะมันจะ
จ้า
เนาะ บ่ได้
เอาตังค์ถูกเลยยาย
ซื้อบ่ซื้อบ่
ตังค์ถูกเลย
เอาให้มาเล่นเกมนี้
ไปเที่ยวคนแรกเลย
โอ้
ไปเร็ว
เอา
แล้วคนแรก เอาคนแรกเลยบอกคนแรกอ่ะ
โอ้เป็นนี่
ถ้าได้ได้ห้าร้อยเดี๋ยว
เอาคืน
เออ
ให้พุ่งก่อนให้
บ่มีห้าร้อยมีสองร้อยสูงสุดเอาอาทิตย์
มันมีสิทธิ์แนมมันมีสิทธิ์แนม
จับเบิ้งกันได้
สิทธิ์แนมนี่บางๆเลย
อุ้ยหนาปัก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 อ่ะ
บ่มีการค้ำบ่มีการค้
หนาปักอ่ะ
เดี๋ยว โง่นะปักได้ยี่สิบ
ำมีสามร้อยมันก็ว่าสามพันโง่ ตา
เออ
หน้าปักหน้าปัก
โอ้บางปั๊บบางปั๊บอ่ะ
โอ้เจ็ด
มาเท
บางเลยว่า
บางเอา
บางได้หรอ
บางปักบางปัก
บางแย่บาง
บาง
ไหนมีซองเปล่าอีกเดี๋ยวไปจะได้ของแอนอ่ะ
เงินแดงมัน
อ่าตุจงใครบะเออ
มีสอบเป่าตรงนั้น
เออนานะมันนี่เออ
โอ้ยตามีเป่าเลยตา
เอามาเปรียบเปิดกล้อง
เออเปลี่ยน
มามาเรียงมาเรียงมา
เบอร์อีกแล้ว
เออไปที่ได้สองร้อย
ว่าว่าไปเช้านี่ว่าเห็นแล้ว
สอบเป่า
คนแรกได้เช้าบาท
สองร้อยอีนี่
ได้เช้าบาท
ตาแอน
หนาปักหนาปัก
ตาตาได้
มาแก่สิ
ตาได้ร้อยหนึ่งโบนี่ร้อยหนึ่งดิ
อ้าวพี่ทิพย์หนูได้
เออ
ยายเลย
หนาปักหนาปัก
หน้าปัก ได้น้องโบ หน้าปัก
ให้คลิปนั้นเรา
สามบาทน้องโบนี่ก็ได้
ไปแดง
นั่นเด้น้องโบนี่ได้แบงค์ร้อยนี่ หน้าปักหน้าปัก
หน้าปักหน้า
หน้าปัก
หมดกิจกรรมแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอกิจกรรมอะ
กิจกรรมเล่นตังค์นี้สนุกจังเลย
อยากอยู่จนถึงค่ำใช่ไหม
อันลูกแข่งนี่กินเลย